สงขลานายกก็มีการประชุมพรรคภูมิใจไทยแน่นอนว่าหลายคนจับตามองเรื่องของการเปิดตัวบ้านใหญ่ที่จะมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า เมื่อวานต้องยอมรับว่าคึกคักจริงๆนะคะ
ค่ะ
อย่างคุณวราวุธศิลปะอาชาก็ยกทัพสสของพรรคชาติไทยพัฒนามาซบภูมิใจไทย อีกท่านหนึ่งบ้านใหญ่ของชลบุรี
ค่ะ
คุณสนธยาคุณปลื้ม อันนี้ถึงขั้นมีการแบ่งเขตกันกับคุณสุชาติชมกลิ่น แล้วก็คุณปิยะปิตุเตชะน้องชายทางครอบครัวของคุณหมอตีนะคะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นบ้านใหญ่ของพื้นที่จังหวัดระยองก็ยกทัพมาเช่นเดียวกัน แน่นอนคำถามใหญ่อยู่ที่คุณวราวุธยกทัพมาแบบนี้พรรคชาติไทยพัฒนายังอยู่หรือไม่ค่ะไปดูบรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวบ้านใหญ่ทางการเมืองที่มาร่วมงานกับภูมิใจไทยนะคะ อย่างที่บอกไปไล่เรียงชื่อ คุณวราวุธศิลปะอาชา จากพรรคชาติไทยพัฒนานี่มาเลย แล้วก็นำทัพสสมาด้วย คุณสนธยาคุณปลื้มแกนนำกลุ่มบ้านใหญ่ชลบุรี คุณปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง พี่ชายของคุณสาธิตปิตุเตชะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจากพรรคประชาธิปัตย์ก็เดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทยตามนัดนะคะ มีคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณภราดรปริศนานันทกุล คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ แล้วก็บรรดาสสของพรรคภูมิใจไทยให้การต้อนรับ จากนั้นคุณอนุทินก็มีการเปิดการประชุมนะคะ เมื่อวานนี้จริงๆแล้วเป็นวาระการพิจารณาการเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสสนะคะ ซึ่งสมาชิกจะต้องลงมติเลือกบุคคล มาทำหน้าที่เป็นกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งถือเป็นกระบวนการสำคัญ และจะส่งผลต่อการเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยด้วย เป็นจุดเริ่มต้นที่บอกว่าอาจจะทำให้พรรคเนี่ยชนะหรือว่าแพ้การเลือกตั้งก็ได้ และส่งผลต่อสถานะพรรคหลังจากการเลือกตั้งหลังจากนี้ไป หลังการประชุมนะคะ คุณวราวุธและคุณสนธยาก็ร่วมรับประทานอาหารมื้อเที่ยงกับคุณอนุทินด้วย ปรากฏว่ามีภาพนั่งประกบสองข้างเลยนะคะ จากนั้นคุณอนุทินเนี่ยก็พาทั้งหมดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนก็นั่งเรียงแถวกันเลย คุณอนุทินบอกว่าวันนี้ถือเป็นโอกาสนะคะ ยืนยันอย่างเป็นทางการ ว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคภูมิใจไทยจะมีกลุ่มของคุณวราวุธมาพร้อมกับสมาชิกสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนา ส่วนของคุณสนธยานะคะ กลุ่มบ้านใหญ่ชลบุรี ก็จะมาทำการเมืองร่วมกันในนามของพรรคภูมิใจไทยจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกัน ส่วนระยองมีคุณปิยะปิตุเตชะที่จะมาทำงานการเมืองร่วมกันด้วย นายกก็บอกว่าวันนี้มีการหารือทำความเข้าใจ ถึงนโยบายและแนวทางทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทย ทุกคนเนี่ยที่บอกว่ามากันเนี่ยนะ นายกบอกว่ามีจุดประสงค์เดียวกัน คือตั้งใจเข้ามาอาสาทำงานรับใช้ประชาชนค่ะ
เราก็ได้มีการ หารือนะครับทำความเข้าใจถึงนโยบายและก็แนวทางการดำเนินการทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทย ทุกท่านนะครับ ล้วนแล้วแต่มี เป้าหมายจุดประสงค์และก็เจตนารมณ์เดียวกันก็คือตั้งใจที่จะเข้ามาอาสาทำงานรับใช้ประเทศชาติรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วก็ทำความเจริญก้าวหน้าให้กับ ประเทศไทยให้มากที่สุด ด้วยประสบการณ์ด้วยศักยภาพนะครับแล้วก็เครือข่ายต่างๆที่เรามีอยู่ ก็ เป็นอันชัดเจนนะครับว่าเมื่อมีการ ยุบสภา นะครับท่านทั้งหลายก็จะมาร่วมกันทำงาน ด้วยกันนะครับเพื่อรับใช้บ้านเมืองรับใช้พี่น้องประชาชนในพรรคภูมิใจไทยครับ
นักข่าวก็ถามนะคะว่าที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความเป็นเอกภาพมากแต่ตอนนี้ปรากฏว่ามีหลายกลุ่มการเมืองเข้ามาร่วมงานกัน
เลือกตั้ง ครั้งหน้าที่จะถึงนี้นะครับ
จะยังคงสามารถควบคุมพรรคให้เป็นเอกภาพได้ต่อหรือไม่คุณอนุทินบอกนะคะว่าตอนนี้ไม่มีกลุ่มนะมีก๊วนก็คือก๊วนเดียวก๊วนหนูนี่
ก็เป็นไปตามที่ ผู้สื่อข่าว
<laughs> บอกมีก๊วนเดียวเลยตอนนี้ไม่มีหลายกลุ่มมีก๊วนหนูก๊วนเดียวทุกคนเรียกตัวเองว่าพี่หมดเลยคุณสุชาติเนี่ยก็อยู่บ้านติดกันคุยกันทุกคืนดังนั้นจะไปไหนเนี่ยตามได้ถึงบ้านเลยนักข่าวถามต่อนะคะโอ้โหมีกลุ่มบ้านใหญ่มารวมตัวกันขนาดนี้ฝันต่อไปคือการได้กลับมาเป็นนายกในการเลือกตั้งครั้งหน้าใช่หรือไม่คุณอนุทินก็บอกนะคะว่าฝันต่อไปเนี่ยคือขอให้ได้รับความไว้วางใจ
มี แต่พูดถึง
จากพี่น้องประชาชนให้มากนั่นคือความฝันอันสูงสุดเมื่อถามถึงกลยุทธ์ที่จะทำให้พรรคภูมิใจไทยกลายมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ระบุนะคะว่าเรื่องของการทำงานแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นโยบายอะไรก็ตามที่สัญญาไว้กับประชาชนก็จะทำให้เต็มที่ให้ประชาชนได้เห็นแล้วก็คงจะมั่นใจและได้รับความไว้วางใจเมื่อถามว่าการประชุมใหญ่สามัญที่เกิดขึ้นมีการวางตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยพูดในที่ประชุมแล้วหรือยังนายกก็ระบุนะคะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันต้องเป็นไปทีละขั้นตอนแต่อย่างไรมาแน่นอนค่ะ
ซึ่งอี
คุณวราวุธเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะคะ
กหนึ่งคนนะคะก็คือคุณวราวุธนะคะที่ออกมาเปิดตัวในครั้งนี้ด้วยคุณผู้ชมก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันก็ทำให้เกิดคำถามมากมายเลยโดยเฉพาะแฟนคลับของคุณพ่อ
ค่ะ
ก็คือแฟนคลับคุณบรรหารคือชาวสุพรรณบุรีนั่นแหละว่าตรงๆนะคะว่าพรรคนี้จริงๆเนี่ยชาติไทยเนี่ยเอาตั้งแต่ชาติไทยเลยก็ถือว่าเป็น
เลือกตั้ง ครั้งหน้าที่จะถึงนี้นะครับ
เกียรติเป็นสีเป็นกำลังสำคัญของทางฝั่งสุพรรณบุรีเขาอะนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าโอ้โหออกมาแล้วจากชาติไทยพัฒนามาอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะมันจะทำงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะคะแล้วก็การตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยนะคะเหตุผลอะไรค่ะที่ทำให้คุณวราวุธเนี่ยถึงตัดสินใจเข้ามาเปิดตัวร่วมงานกับฝั่งของคุณอนุทินไปฟังคุณวราวุธค่ะ
ก็เป็นไปตามที่ ผู้สื่อข่าวหลาย
วันนี้เนี่ยยังมีศิลปอาชาอยู่ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของชาติไทยพัฒนาก็ยังดำเนินกิจกรรมของพรรคอยู่นะครับ ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ พรรคยังอยู่ครับ
แล้วเหตุผลที่ยกก๊วนมาร่วมงานกับภูมิใจไทยทั้งพรรคเลยเพราะอะไร
เดี๋ยวถึงเวลานะครับพอยุบสภาแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นถึงความชัดเจนอย่างที่ท่านนายกกล่าว แต่ว่าการทำงานนั้นแน่นอนเราอยากจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดนครปฐมจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสุพรรณบุรีให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เวลาเกิดปัญหาอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในนครปฐมและจังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยเกิดสถานการณ์น้ำท่วมอย่างหนักหนานะครับ แล้วก็คงจะอยู่ต่อไปอีกนานดังนั้นเนี่ยการได้รับการสนับสนุนนะครับจาก กระทรวงหน่วยงานของรัฐต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ถามต่อว่า ออกมาแบบนี้เนี่ยคือสละพรรคมาแบบนี้เลยเนี่ยประชาชนในพื้นที่หรือว่าฐานเสียงเดิมๆเขาเข้าใจหรือเปล่านะคะคุณวราวุธบอกว่าคือถ้ามีโอกาสเนี่ยช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่อยู่แล้วแล้วถ้าพอเรามาอยู่ในพรรคใหญ่พรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเชื่อว่าประชาชนเนี่ยแฟนคลับของพรรคเนี่ยเข้าใจแน่นอนเลยนะคะการตัดสินใจย้ายพรรคเป็นการพูดคุยกับทุกคนค่ะไม่ได้เป็นการตัดสินใจคนเดียวมั่นใจว่าจะได้สุพรรณบุรียกพื้นที่เหมือนเดิมหรือไม่คุณวราวุธบอกว่าโอ้โหเราไม่ได้มาแค่วันนี้ไงเราทำงานการเมืองมานานค่ะสมาชิกในพื้นที่เนี่ยก็ทำงานต่อเนื่องลงพื้นที่กันตลอดไม่ว่าในสถานการณ์ใดผู้สมัครหรือสสของเราเคียงข้างประชาชนอยู่แล้วนะคะแล้วก็หวังค่ะว่าจะได้รับความไว้วางใจอีกครั้งส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะอย่างที่บอกว่าพรรคชาติไทยพัฒนาถือว่าทิ้งมรดกคุณพ่อคุณบรรหารศิลปะอาชาก่อตั้งเอาไว้ใช่หรือไม่
มากขึ้น
คุณวราวุธบอกว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยพ่อบรรหารก็ไปรับไม้ต่อมาจากบ้านราชครู
ผมคิดว่าพอถึงเวลานะครับอย่างเช่นในขณะนี้
ตนเองก็บอกไปแล้วว่าศิลปะอาชายังอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนา
นะครับเราได้มีโอกาสถ้าหากว่าได้มีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่
แต่ณวันนี้ที่ตัดสินใจนะคะพาสสออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรักษามรดกของตัวเอง
นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนั้นจะเห็นถึงการ เรียกว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่าอย่างก่อนหน้า
สร้างอนาคตของตัวเองด้วยนั่นเองค่ะ
อีกท่านหนึ่งคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะบ้านใหญ่ชลบุรีก็
นี้ นะครับที่พรรคชาติไทยพัฒนา
การเมืองเนี่ย
เปิดเผยถึงกระแสข่าวลือเรื่องของความไม่ลงรอย
การทำงานทางการเมืองหรือว่าวิถีทางการเมืองเนี่ย
กับอีกบ้านใหญ่ที่บอกเป็นบ้านใหม่นะคุณสุชาติชมกลิ่น
บางครั้ง ในเรื่องการแข่งขัน
รวมถึงเรื่องของการดูแลพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วยบอกว่าการทำงานการเมืองเนี่ย
มันก็มีเป็นเรื่องปกติ ทางการเมือง นะครับแต่ณวันนี้ในเรื่องของการทำงานใน
บางครั้งเรื่องของการแข่งขันกันก็เป็นเรื่องปกติแต่วันนี้นี่จะเห็นภาพนั่งขนาบนายกเลยนะคะบอกว่ามาทำงานร่วมกันในนามของพรรคภูมิใจไทย
นามของภูมิใจไทยก็ทำให้เห็น ชัดเจนว่า วิถี กับวิธีการในการทำงานทางการเมืองที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย
มีเป้าหมายในการทำงานร่วมกันยึดนโยบายของพรรคเป็นหลักค่ะ
เราทำงานในนามของภูมิใจไทยจังหวัด การทำงานทางการเมืองเนี่ย การทำงานทางการเมืองหรือว่าวิถีทางการเมืองเนี่ย บางครั้งในเรื่องการแข่งขัน มันก็มีเป็นเรื่องปกติทางการเมือง นะครับแต่ณวันนี้ในเรื่องของการทำงานใน นามของภูมิใจไทยเนี่ยก็ทำให้เห็นชัดเจนว่า วิถีกับวิธีการในการทำงานทางการเมืองที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย เราทำงานในนามของภูมิใจไทยจังหวัดชลบุรีทำงานด้วยกัน เดินหน้าไปด้วยกันนะครับเพื่อที่จะสร้าง ความไว้วางใจหรือว่าทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่า ทีมภูมิใจไทยชลบุรีเนี่ยเรามีเป้าหมายในการทำงาน ร่วมกันนะครับโดยมีนโยบายของพรรคเป็นหลักแล้วก็มีพวกเราเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนนโยบายของพรรคในพื้นที่ครับ
ก็มีรายงานว่าตอนนี้ชลบุรีมีการแบ่งพื้นที่กันเรียบร้อยนะคะแล้วนี่ภาพช่วงหนึ่งคือคุณสุชาติเนี่ยปรีเข้าไปจะจับมือกับคุณสนธยาคุณปลื้มแต่ปรากฏว่าคุณสนธยาเนี่ยรับไหว้แล้วก็ตบไหล่ตอบรับส่วนอีกคนนึงคุณสาธิตปิตุเตชะอันนี้ก็บ้านใหญ่ระยองนะจะย้ายเข้ามาร่วมงานด้วยอีกหรือไม่คุณปิยะพี่ชายก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้ตัวเองก็เคยอยู่ด้วยกันกับคุณอนุทินเนี่ยแหละรวมถึงคุณวราวุธด้วยแล้วก็คุณสนธยาเคยทำงานร่วมกันคุ้นเคยกันดีทั้งหมดวันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันก็รู้สึกดีใจทราบถึงนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่จะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นส่วนปัญหาภายในครอบครัวคุณสาธิตซึ่งตอนนี้อยู่กับประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็จะเข้ามาด้วยหรือไม่คุณปิยะบอกว่าก็คุณสาธิตเนี่ยเคยเป็นลูกน้องนายกนะเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยเรื่องพี่น้องเนี่ยอาจจะคุยกันยากหน่อยแต่เรื่องเจ้านายกับลูกน้องเนี่ยเขาคุยกันได้ดังนั้นยกเรื่องนี้ให้คุณอนุทินเป็นคนเจรจาไปพูดคุยแต่อย่างไรก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามองว่าเป็นสายเลือดเดียวกันพูดคุยกันได้อยู่แล้วค่ะ
ทั้งนี้นะคะหลังจากการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินก็พาคุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบสสเพื่อไทยซึ่งวันนี้มาในเสื้อฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะแล้วก็คุณสรัสนนท์นะคะอันนพพรสสขอนแก่นจากเพื่อไทยสองคนนี้สองสาวรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเราจำได้วันที่เพื่อไทยยกเครื่องแล้วเปิดตัวเนี่ยก็อยู่บนเวทีนี่นะคะอยู่บนเวทีแล้วก็เวลาขานชื่อจังหวัดเนี่ยก็สวัสดีค่ะโบกไม้โบกมือบรรยากาศยังชื่นมื่นอยู่เลยนะคุณผู้ชมแต่กลายเป็นว่าณวันนี้เปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะมาใส่เสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันซะแล้วอะค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะคะกับทางฝั่งของพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกว่าให้ภาพเล่าเรื่องก็แล้วกันก่อนจะกางแขนป้องสสสาวทั้งสองคนแล้วบอกว่า
ค่ะ นี่ ค่ะ
save ลูกพรรคกันด้วยนะแล้วก็หัวเราะออกมานะคะ ก็เลยมีการถามต่อว่าเอ๊ะ save จากอะไรคะคือมาเป็นลูกพรรคพรรคนี้แล้วจะมีใครมาทำอะไรหรอคะคุณอนุทินก็ไม่ได้ตอบนะคะให้แต่รอยยิ้มแทนคำตอบนี่ save ลูกพรรคปกป้องลูกพรรคกันแบบนี้นะคะโอ้โหตอนนี้ต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยคุณอนุทินเนื้อหอมจริงๆค่ะ
แต่ก็มีคนเอาภาพไปเปรียบเทียบนะก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดตัวกับเพื่อไทยไปตอนนี้เปลี่ยนเสื้อจากเสื้อเชิ้ตขาวมาเป็นเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานน่าสนใจเหมือนกันคุณอนุทินเนี่ยบอกกับบรรดาสมาชิกพรรคภูมิใจไทยบอกว่าให้เตรียมพร้อม 12 ธันวาคมนี้จะมีอะไรบอกว่า 12 ธันวาคมเนี่ยให้รอฟังสัญญาณจากตัวเองและสภาว่าจะมีอะไรหรือไม่ แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ หลังจากที่มีการทำ MOA กับพรรคประชาชนเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ซึ่งหนึ่งในข้อตกลงที่มีการแจ้งไว้ คือการจัดทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี เพื่อขอให้สภาเปิดการประชุมวิสามัญวาระ 2 ของรัฐธรรมนูญ ในวันที่ 25 พฤศจิกายน และจะเปิดประชุมในวันที่ 10-11 ธันวาคมนอกจากนี้ทางพรรคจะมีการเปิดแคมเปญในการรับสมัครคนที่ต้องการจะร่วมงานการเมืองกับพรรคภูมิใจไทย ในพื้นที่ใหญ่ก็คือกรุงเทพนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้สสกรุงเทพเลย ตอนนี้ปรากฏว่าบอกว่ามีคนสนใจแสดงเจตจำนงจะร่วมงานกับพรรคจำนวนมากด้วยค่ะ